เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอับดุลรอฮิม รอฮาลีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรโมร็อกโกประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรโมร็อกโกประจำประเทศไทยนายอับดุลรอฮิม เราะฮาลีเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ราชอาณาจักรโมร็อกโกณเมืองดูไบและเอมิเรตส์เหนือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเฟลิเป้ เดลาโมเรนากาซาโดซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทยนายเฟลิเป้ เดลาโมเรนากาซาโดเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ประสานงานคณะผู้แทนถาวรราชอาณาจักรสเปนประจำสหภาพยุโรปณกรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวิลเฮม มักซิมิลี อานรองโกซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยนายวิลเฮม มักซิมิเลียน ดองโคเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์มาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอูชิสเวซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยอูชิสเวเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายคำพันธ์ อันลาวันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยนายคำพันธ์ อันลาวันเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นายศักดิ์ศรีพรหมโยธีเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลนายศักดิ์ศรีพรหมโยธีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียมาก่อน นายประพันธ์ดิษยทัตเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียนายประพันธ์ดิษยทัตเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นางสาวดาววิบูลย์พาณิชย์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำโรมาเนียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำโรมาเนียนางสาวดาววิบูลย์พาณิชย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกามาก่อน นางสาวบุษรากาญจนาลัยเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเนการาบรูไนดารุสลามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเนการาบรูไนดารุสลามนางสาวบุษรากาญจนาลัยเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน นายสุภาคปรงธุระเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดนนายสุภาคโปร่งธุระเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน นายกฤษ ตันคณารัตน์ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาร์เจนตินา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาร์เจนตินา นายกฤษ ตันคณารัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทยประจำนครโอซาก้าญี่ปุ่นมาก่อน นายตุล ไรโสรัตน์ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นายตุล ไตรโสรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทยประจำเมืองฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายสรจักร บุรณสำริดเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโมซัมบิกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโมซัมบิกนายสรจักร บุรณสำริดเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทยประจำเมืองเจดดาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียมาก่อน และโอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศถึงการปฏิบัติหน้าที่
ขอให้มีความ สุขมีความ สำเร็จ มีความสบายใจ ในการไปปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทนของประเทศ ให้มีสติปัญญามี ความสดใส มั่นใจ เพราะว่าท่านก็มีความชำนาญในประสบการณ์อย่างดีอยู่แล้ว ขอให้ไปได้ดี ด้วยความปรารถนาดีของข้าพเจ้าขอให้โชคดีครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย